รักแท้หรือแค่มโน ชายคนนี้ยืนยันว่าชาติที่แล้ว Hawkgirl คือแฟนของเขา มันจะใช่เหรอ วันหนึ่งขณะกำลังต่อสู้กับเหล่าร้ายอยู่กลางเมือง จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งเดินฝ่าแนวกั้นตำรวจเข้ามาทัก Hawkgirl พร้อมแนะนำตัวว่าเขาชื่อคาร์เตอร์ฮอลเป็นนักโบราณคดีที่เพิ่งค้นพบดาบธนาเกเลียน ที่ฝังอยู่บนโลกตั้งแต่ 6,000 ปีก่อน เขาชวนเธอไปกินข้าวเพื่อคุยเรื่องนี้ต่อ แล้วเธอก็ดันตกลงซะด้วย พอกลับถึงเมโทรทาวเวอร์ เธอกับ Batman ก็ช่วยกันตรวจดาบ แล้วพบว่ามันเป็นของจริง แต่เรื่องเริ่มแปลกขึ้นเมื่อ Batman ขุดประวัติคาร์เตอร์แล้วพบว่าเขาเคยชื่อโจเซฟการ์เดนเนอร์ เป็นนักโบราณคดีที่โดนวงการแบน เพราะเคยบอกว่าเจอไอเทมของเอเลี่ยนในอียิปต์แถมยังตามติด Hawkgirl เหมือน stalker อีกต่างหาก ที่สุสานคาร์เตอร์เปิดเผยว่าตัวเองไม่ใช่ใครอื่น เขาคือฮอกแมน และเชื่อว่าเขากับ Hawkgirl คือวิญญาณของคู่รักธนาแกเลียนที่กลับชาติมาเกิด โดยเขาได้ข้อมูลทั้งหมดจากเครื่องดูดความทรงจำแอบซอบบราคอน แต่ก่อนที่เขาจะพาเธอไปหามันชาโดทีฟก็โผล่มาทำร้ายทั้งคู่ แถมยังจับไปมัดหวังให้ฮอกแมนเปิดห้องสมบัติให้ พอ Batman โผล่มาช่วย สถานการณ์ก็วุ่นวายสุดๆ รูปปั้นหุ่นยนต์ฟื้นคืนชีพ แถมชาโดทีฟยังล่องหนได้อีก แต่ Hawkgirl ก็ใช้กระบองเปิดแสงไฟสู้มัน จนมันต้องหนีลงดิน สุดท้ายสุสานถล่ม คาร์เตอร์พยายามบินไปหาแอบซอบบราคอน แต่ก็ถูก Hawkgirl หยุดไว้เพราะอันตรายเกิน ตอนนี้หลักฐานที่บอกว่าคาร์เตอร์พูดจริงก็ไม่มีแล้ว เขาพูดปิดท้ายสุดซึ้งว่า ถึงเธอจะไม่เชื่อในเรื่องชาติก่อน แต่เขาจำได้ว่าเธอชอบสีฟ้าน้ำทะเล ชอบกินหอยนางรมแม้จะแพ้ และจะตื่นเช้ามาดูพระอาทิตย์ขึ้นเสมอ ซึ่งมันจริงทั้งหมดทำเอา Hawkgirl ถึงกับอึ้ง คาร์เตอร์บินจากไปพร้อมบอกว่ารอมาเป็นพันปีแล้วรออีกหน่อยจะเป็นไรไป ในขณะเดียวกันลึกลงไปในสุสานที่ถล่มในโลงศพมีมัมมี่สองร่างนอนจับมือกันอยู่เงียบๆ